คนทั่วไปนะกับนักปฏิบัติเนี่ย ต่างกันนิดเดียวนิดเดียวจริงๆนะ แต่ผลที่ได้เนี่ยมันพลิกโลกเลย พวกหนึ่งจะติดอยู่ในโลกพวกหนึ่งจะหลุดออกจากโลก พ้นจากโลกเรียกโลกุตระ คนไม่ได้ปฏิบัติเวลาเขามีตาเขาก็เห็นรูป เขามีหูเขาก็ได้ยินเสียงเขามีจมูกเขาก็ได้กลิ่นมีลิ้นเขาก็รู้รสมีกายเขาก็รู้สัมผัส มีใจเขาก็คิดนึก ใครๆก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหม เสื้อสีม่วงใช่ไหม เนี่ยคนปฏิบัตินะก็เหมือนกัน มีตาก็ดู แต่ต่างกับคนไม่ปฏิบัตินิดเดียว คนไม่ปฏิบัตินะมีตาก็ดูดูเลยดูออกไปข้างนอกนู่น เห็นผู้หญิงสวยนู่นใจไปอยู่ที่เขาละ นะ เห็นซากศพขยะแขยงกลัวใจไปอยู่ที่เขาละอยู่ที่ศพละ ของเราผิดกับเขานิดเดียว ตาเห็นรูป ใจเราเป็นยังไง อ่านตัวนี้ให้ออก เห็นรูปนี้ใจเราชอบรู้ว่าชอบ เห็นอันนี้อยากได้รู้ว่าอยาก เห็นอันนี้เกลียดรู้ว่าเกลียด คนทั่วไปใช่ไหมเขาเห็นคนที่เขาไม่ชอบนะเขาก็ไปคอยจับตามองไอ้คนที่ไม่ชอบ ของเราพลิกนิดเดียวเอง เรารู้ทันว่าใจกำลังไม่ชอบ นะพลิกกันนิดเดียว อย่างเราขับรถอยู่เนี่ย คนมาปาดหน้าเรา ไม่ต้องไปพุทโธพุทโธให้หายโมโหนะ คนส่วนใหญ่มันทำไง คันนี้มันปาดเรานะเรามองมันใช่ไหม เดี๋ยวกูจะเอาคืน นะมันจะไปอย่างนั้นใช่ไหมจะไปออกไปข้างนอกละ นักปฏิบัติพลิกนิดเดียว ตาเห็นเขามาปาดหน้าใจโกรธ รู้ว่าใจโกรธแค่นี้เองไม่ได้เรื่องมากอะไรเลย หลวงปู่ถึงบอกว่าการปฏิบัติไม่ยากนะมันยากเฉพาะผู้ไม่ปฏิบัติคือมันละเลยที่ปฏิบัติ มัวแต่สนใจรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ข้างนอกนะ ละเลยที่จะรู้เท่าทันจิตใจตัวเอง งั้นต่อไปนี้ keyword เลยก็คือ อ่านใจตัวเองไป ตาเห็นรูป จิตใจเราเปลี่ยนแปลงรู้ทัน หูได้ยินเสียงจิตใจเราเปลี่ยนแปลงรู้ทัน จมูกได้กลิ่นลิ้นกระทบรสกายกระทบสัมผัส จิตใจเราเปลี่ยนแปลงรู้ทัน ความคิดเกิดขึ้นจิตใจเราเปลี่ยนแปลงรู้ทัน อย่างเวลาเราคิดถึง สมมติเคยมีแฟนแล้วแฟนทิ้งเราไปนะเราคิดถึงเนี่ย อะไรเกิดขึ้นโทสะเกิดขึ้นเสียใจหรือไม่ก็โมโหนะ แทนที่จะไปคิดถึงแฟนก็รู้ทันว่าตอนนี้โทสะกำลังเกิดขึ้น ง่ายๆแค่นี้แหละยากไหม ตอนนี้นั่งอยู่รู้สึกไหม ยากไหมที่จะรู้ว่ากำลังนั่งอยู่ ไม่เห็นจะยากตรงไหนใครรู้ไม่รู้ว่ากำลังนั่งอยู่ก็บ้าแล้วนะ ของธรรมดานี่เอง ธรรมะธรรมดาที่สุดนะ เราชอบไปคิดให้มันเกินธรรมดา ร่างกายนั่งรู้สึกไปร่างกายหายใจรู้ยากไหมหายใจออกหายใจเข้าไม่เห็นยากตรงไหนเลย เห็นร่างกายนั่งเพื่ออะไร ถ้าจิตเรามีแรงเราจะเห็นร่างกายที่นั่งไม่ใช่เรา หายใจไปเพื่ออะไร หายใจไปนะทีแรกจิตสงบแล้วก็จิตหนีไปเรารู้จิตไหลไปที่ลมหายใจก็รู้จิตจะตั้งมั่น คราวนี้หายใจไปมีจิตที่ตั้งมั่น มันจะเห็นนะไอ้ตัวที่หายใจอยู่นะ ไม่ใช่เราหรอก นะ เนี่ยปัญญามันเกิดกันตรงนี้นะอยู่ที่จิตเราตั้งมั่นจริงไหม ถ้าจิตเราตั้งมั่นนะแล้วสติระลึกรู้รูปธรรมนามธรรมนะ มันจะแสดงความจริงให้ดูทันทีเลยว่ามันเป็นไตรลักษณ์ เห็นซ้ำแล้วซ้ำอีกทีแรกทนไม่ได้นะ อย่างบางคนนะมาหัดดูร่างกายแล้วเห็นร่างกายเป็นปฏิกูลอสุภะนะทนไม่ได้อะเลิกปฏิบัติไปเลยบางคนเห็นกระดูกนะ เลิกปฏิบัติไปเลยน่าเสียดายนะ อันนี้พวกนี้ต้องเคยทำมาเยอะแล้ว นี่ถ้าเราตั้งดูเห็นร่างกายเราเป็น ปฏิกูลอสุภะเนี่ย อะไรที่เกิดขึ้นราคะดับไป นะข่มราคะอันนี้เป็นสมถะชนิดทำให้จิตสงบนะ ถ้าเห็นร่างกาย นะมันเป็นปฏิกูลเป็นอสุภะจิตเป็นคนดู ร่างกายนี้ไม่ใช่ตัวเรา ร่างกายนี้เต็มไปด้วยความไม่เที่ยงนะร่างกายนี้ถูกบีบคั้นอยู่ตลอดเวลา อย่างถ้าเรารู้สึกไหมเราสวยร่างกายเราสวยนะเรามีสติรู้ไป เราจะรู้เลยว่าร่างกายนี้สกปรก แล้วก็ สั่งได้ไหมเหงื่ออย่าออก สั่งได้ไหมอย่าหิวอย่าหนาวอย่าร้อน เราจะพบว่าสั่งไม่ได้ นั่นคือความจริงนะคือธรรมะนะ สรุปอย่างง่ายๆ เป็นคนธรรมดา หลวงปู่ดูลย์ท่านเคยสอนหลวงพ่อนะ พระอรหันต์คือคนธรรมดา พวกเราแหละไม่ธรรมดา ถูกกิเลสลากไปลากมา ทำไมถูกกิเลสลากได้ มองไม่เห็น มองไม่เห็น เราเห็นแต่ว่าคนอื่นเป็นศัตรูของเราเราไม่เห็นว่ากิเลสเป็นศัตรู ล้างผลาญทำให้จิตเรา ไม่มีความสุขไม่มีความสงบ